สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาลาบปลาสูตรอุดรนะครับผม นี่ครับผม ตอนแรกเราก็ใส่ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะครับพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้เชฟสั่งตรงมาจากอุดรนะครับผม <laughs> นี่ครับผม นี่ครับผม ใส่เกลือจักหน่อยนะครับผม นี่จะเป็นพริกผงนะครับผม ใส่ลงไปเลย รับรองว่าแซ่บนัวคักขนาดนะครับ นี่ <laughs> คักคัก ยังไง อันใด ข้าวคั่วเฮาเด้ ข้าวคั่วบ่ได้เอามา เอาข้าวคั่วก่อนพี่น้อง เอาข้าวคั่วก่อน ข้าวคั่วก่อนนะครับผม อันนี้สิเป็นข้าวคั่วนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับผม อันนี้สิเป็นลาบปลาหยังเกาะ อันนี้สิเป็นลาบปลานิลเนาะครับผม
ก้อยก็ว่าก้อยเนี่ย
ก้อยหรือลาบ
ก้อยปลา
ก้อย ก้อยปลา
ลาบปลา ลาบปลา โอ้ย อยากหัว
<laughs>
สุดยอดนี่
นี่นะ แซ่บ อันนี้เฮาสิก้อยเนาะครับผม ใส่บักกอกนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ก้อยกับลาบก็คล้ายๆ กันเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่บักกอกครับผม นี่ครับผม นี่บักกอกมาแต่บ้านนะครับพี่น้อง มีความหอมนะครับผม เบิ่งครับผม เบิ่งไกลๆ เลยนะครับผม พู้นนะ บีบใส่โลดนะครับ อันนี้ใส่สามหน่วยพอนะครับพี่น้อง มีความส้มนะครับผม เด้ อู้ คักขนาด แล้วก็คนแหน่เนาะ ให้มันเข้ากันเนาะครับผม เพิ่งเลิกงานมาแล้วนะครับพี่น้อง หนุ่มโรงงานนะครับผม ครับผม ครับผม เซฟ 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 จวด เหล้าขาวหมดจักเป๊กแล้ว <laughs> หมดหลายเป๊กแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับผม กำลังพอคนลาบแซ่บๆ นะครับ นี่ครับผม อู้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นสเต็ปนะครับผม สเต็ปมือ ไปเอาหยังอีกบ่นี่ ไปเอาอันนี้ อันนี้เฮาสิใส่น้ำปลาแดกนะครับผม นี่ครับผม นี่เป็นน้ำปลาแดก ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับผม ครับผม นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับผม นี่ครับผม มีความหอมของปลาแดกนะครับพี่น้อง ครับผม หอมแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นต้นหอม ผักชี แล้วก็ใบบักกูดนะครับผม เราจะใส่ทีหลังนะครับผม สเต็ปมือ สเต็ปมือ บัดนี้เฮาก็ใส่ผักเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม ต้นหอม ผักชี แล้วก็ใบบักหูดเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่เฮาแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งเนาะครับผม อันนี้เอาไว้จะใส่ต้มเนาะครับผม นี่ครับผม โอ้ แซ่บคักขนาดเนาะครับผม ก้อยปลาหรือลาบปลาสูตรอุดรธานีเนาะครับผม ใส่บักกอกนำเนาะครับผม หอมกลิ่นบักกอกกับหอมกลิ่นปลาแดกเข้ากันคักขนาดเนาะครับพี่น้อง เอาเซฟ เซฟ เอาแก้คาวก่อน แก้คาวก่อน อันนี้เป็นน้ำอมฤตเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม เบิ่งแก้วโลด <laughs> ปานกินไวน์ ออกฮ้อนท้องวาบๆ เนาะครับผม ปาด พี่น้อง อันนี้เชฟมาจากอุดรนะครับผม โทรเอิ้นมาเนาะครับพี่น้อง โอ้ จะว่าสิมาฮอดนะครับผม นั่งรถมาหลายกิโลอยู่นะครับผม จะว่าสิมาฮอดนะครับผม มาเฮ็ดลาบปลาให้กินเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม ก้อยปลาใส่บักกอกหรือลาบปลาเนาะครับผม นี่ครับผม <laughs> อันนี้บ่แม่นไข่ปลาเด้นะครับผม นี่บักกอกครับผม พี่น้องเคยกินบักกอกบ่ครับพี่น้อง อันนี้บักกอกบ้านเฮาเนาะครับผม ถ้าแม่นบักกอกเมียก็อีกต่างหากเนาะครับพี่น้อง คักขนาดเนาะครับผม มาใส่ละ อันนี้เฮาสิ โอ้โห อันนี้ผักพี่น้อง ใส่ละ ผักจักหน่อยนะครับผม อันนี้ล้างแล้วนะครับผม นี่ล้างอย่างดีแล้วนะครับผม ผักจักหน่อย อันนี้ผักโหระพานะครับผม อันนี้สิเป็นลาบเป็ดสูตรอุดรนะครับพี่น้อง ใส่ละ
ลาบเป็ดจั่งใด ลาบปลา
เออ ลาบปลา เดี๋ยว
ลืมไปสองเป็ด
ตัดออกก็ได้ ตัดออกก็ได้ อันนี้สิเป็นลาบปลาสูตรอุดรนะครับผม นี่ครับผม อู้ คักขนาด คำใหญ่ๆ เลย ลาบปลาสูตรอุดร